ครับตอนนี้ก็เริ่มสัมผัส ไอน้ำแล้วครับ ละอองน้ำ จากน้ำตกตาดกว่างสี หลวงแขวงหลวงพระบาง สปป.ลาว ครับดู <laughs> ดูเหรอ
สวัสด
สีวัสดีสบายดี
สบายดี
ครับ
ถึงแล้ว
เดี๋ยวต้องเดินขึ้นไปอีกนะครับเพราะว่านี่คือเป็นชั้นต้นๆเท่านั้นเอง เห็นละอองน้ำไหมครับ
น้องสวเขาเดินมาให้ค่ะ
เดี๋ยวเรายังต้องไปให้ จุดที่เขาให้เราไปอะครับ กำลังจะถึง ม่านน้ำตกธรรมชาติ ที่เกิดขึ้นเอง แล้วช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะครับ น้ำก็จะสวยงามอย่างยิ่ง นี่ครับ น้ำตกตากกวางสี วันนี้เรามาเป็นวันที่เราโชคดีครับเพราะว่าน้ำเยอะ ครับ นี่คือน้ำตกตากกวางสีครับ น้ำเป็นสีเขียวเลยครับ วันนี้คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ นี่ครับน้ำตกตากกวางสี ได้ยินเสียงน้ำตกแล้ว หัวใจเบิกบาน สวยงามจริงครับ ขอตัดไปอีกมุม